มนตร์กาลบันดาลรักเรื่องย่อน้ำหนึ่งคอลัมนิสต์สาวสวยของนิตยสารซีซั่นส่องกระจกแต่งตัวอีกครั้งก่อนออกจากบ้าน วันนี้เธอได้รับมอบหมายงานสำคัญจากสเวสบรรณาธิการของซีซั่นให้ไปสัมภาษณ์การรุจิ เตชพิพัฒน์อดีตไฮโซสาวที่มีชื่อเสียงมากที่ชีวิตต้องพลิกผัน เมื่อเธอถูกรถชนจนต้องเป็นคนพิการ อีกทั้งต้องเผชิญปัญหาชีวิตมากมาย จนชีวิตเหมือนดิ่งลงเหว แต่เธอต่อสู้จนปัจจุบันเธอกลายเป็น นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียงมากบทสัมภาษณ์นี้จะตีพิมพ์ในคอลัมน์ดน ซึ่งมีแนวคิดในการนำประสบการณ์ของบุคคลต่างๆที่เคยล้มหรือประสบปัญหาชีวิตมากมายแล้วต่อสู้จนประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้อ่านที่ประสบปัญหาได้ลุกขึ้นมาต่อสู้บ้าง คอลัมน์ดนนี้เป็นที่ยอมรับของผู้อ่านในวงกว้าง เรียกได้ว่าเป็นจุดขายและจุดแข็งอย่างหนึ่งของนิตยสารซีซั่นสเวสจึงกำกับดูแลอย่างเข้มงวดซึ่งไม่ใช่ใครก็ได้จะรับหน้าที่สัมภาษณ์แล้วได้เขียนบทความนี้สเวสจะเลือกคนที่มีความสามารถจริงๆเท่านั้นที่สำคัญคือหลังจากการรุจิประสบอุบัติเหตุเธอเก็บตัวเงียบ ไม่ค่อยออกงานสังคมเหมือนเมื่อก่อน ไม่ยอมให้สัมภาษณ์กับสื่อใดทั้งสิ้น นอกจากครั้งนี้กับซีซั่นดังนั้นน้ำหนึ่งจึงภูมิใจมาก เธอจะพลาดไม่ได้เพราะเป็นโอกาสเดียวก่อนที่การรุจิ จะเดินทางไปต่างประเทศในวันนี้ยิ่งไปกว่านั้นเธอหวังว่าผลงานครั้งนี้จะช่วยให้เธอได้เลื่อนตำแหน่งทว่าทุกอย่างไม่เป็นอย่างที่ต้องการ เริ่มตั้งแต่รถยางแบนจนต้องไปยืมรถทัศสิกาซึ่งเป็นมารดา แถมยังประสบอุบัติเหตุจนไม่สามารถไปสัมภาษณ์การรุจิได้ทันเวลาจนต้องให้ยดาเพื่อนรุ่นน้องไปแทนวันรุ่งขึ้นสเวสซึ่งเป็นบรรณาธิการของซีซั่นเรียกน้ำหนึ่งเข้าไปตำหนิอย่างรุนแรง ที่ตัดสินใจให้ยดาไปสัมภาษณ์การรุจิโดนพลการถึงจะได้งานมาแต่การที่น้ำหนึ่งตัดสินใจเองโดยไม่รายงานให้เธอทราบถือเป็นการผิดมารยาทอย่างมากสเวสคาดโทษน้ำหนึ่งว่าถ้าดาเขียนรายงานการ สัมภาษณ์ออกมาไม่ดีน้ำหนึ่งต้องรับผิดชอบและควรจะรู้ตัวว่าต้องทำอย่างไรหญิงสาวขอโทษสเวสแล้วเดินหน้ามุ่ยออกมาจากห้องทำงานของเธอน้ำหนึ่งนั่งทำงานอย่างสังกะตายจนมนัสวีเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกัน และเป็นหัวหน้าฝ่ายขายมาคุยด้วยน้ำหนึ่งจึงค่อยสบายใจขึ้นมาบ้างวันต่อมาบรรยากาศในที่ทำงานยิ่งแย่ลงไปอีกสำหรับความรู้สึกของน้ำหนึ่งเมื่อสวรสดินออกมาชมดาต่อหน้าทุกคนที่กองบรรณาธิการว่า เขียนบทสัมภาษณ์กาลรุจิออกมาได้ดีมากแถมยังพูดเหน็บแนมน้ำหนึ่งให้เจ็บใจอีกน้ำหนึ่งแสดงความยินดีกับยดาอย่างจริงใจแม้จะอดน้อยใจไม่ได้ว่าการที่ซีซั่น มีผลงานได้สัมภาษณ์การรุจิส่วนหนึ่งก็เป็นความสามารถของเธอเช่นกันที่มีเพื่อนสนิทของมารดาคือจำรัดช่วยพูดให้ถ้าไม่ใช่จำรัดแล้วคงไม่มีใครที่จะได้พบตัวการรุจิแน่นอน แต่เมื่อไม่มีใครคิดถึงน้ำหนึ่งได้แต่นั่งเบื่อโลกอยู่คนเดียวและยังทำใจไม่ได้เย็นวันนั้นเมื่อมนัสวีชวนเธอออกไปเที่ยวที่ร้านอาหารกึ่งผับแห่งหนึ่งโดยมีพงศกรกราฟิกดีไซเนอร์หนุ่มเพื่อนของเธอไปด้วย น้ำหนึ่งจึงปฏิเสธและตั้งใจขับรถไปคืนทัศสิกาบางทีการได้คุยกับมารดาเธออาจจะรู้สึกดีขึ้นก็ได้แต่กลับกลายเป็นว่าเธอทะเลาะกับมารดาอย่างรุนแรงเมื่อได้รู้โดยบังเอิญว่า ทัศสิกากับจรัสมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเกินไปกว่าความเป็นเพื่อนสนิทเสียแล้วคำพูดตัดพ้อร้ายๆที่น้ำหนึ่งต่อว่าทัศสิกาทำให้เธอต้องตบหน้าลูกสาวเพื่อเตือนสติแต่น้ำหนึ่งไม่เข้าใจเธอผลหมุนพลันออกจากที่นั่น ทั้งที่น้ำตานองหน้าได้ยินเสียงจำรัดกับทัศสิกาเรียกแต่ความเสียใจน้อยใจผิดหวังมันมากเสียจนเธอไม่อยากหันหลังกลับไปที่นั่นอีกน้ำหนึ่งเดินแกมวิ่งไปตามถนนปาดน้ำตาไปตลอดทาง จนมาถึงหน้าร้านอาหารซีแซบเวอร์ที่มีมาสคอตรูปหมึกสีชมพูสดเด็กแถวนั้นบอกว่านี่คือเจ้าแม่หมึกซีซ่าที่ศักดิ์สิทธิ์มากแต่น้ำหนึ่งไม่อยากจะเชื่อขณะดูอะไรเพลินเพลินหญิงสาวสะดุ้งสุดตัวเมื่ออาม่าหยก ย่าของเธอสะกิดเรียกชื่อแล้วถามว่ามาทำอะไรที่นี่ น้ำหนึ่งยกมือลูบแก้มข้างที่โดนทัศสิกาทำร้ายทันที น้ำตาเริ่มกลบตาอีกครั้งแต่ไม่ทันได้พูดอะไรอาม่าหยกก็ลูบแขนเธอเบาๆเหมือนจะปลอบ น้ำหนึ่งถามเบาๆว่า อาม่ารู้แล้วใช่ไหมอาม่าหยกพยักหน้ายิ้มยิ้มอาม่าจูงมือน้ำหนึ่งไปหาเจ้าแม่ซีซ่าแล้วบอกน้ำหนึ่งให้ลองขอพรดูบ้างน้ำหนึ่งลังเลเพราะไม่เชื่อในตัวเจ้าแม่หมึกสีชมพูสักนิดเดียว แต่อาม่าก็คะยั้นคะยอให้เธอลองขอพรดูขำๆน้ำหนึ่งยอมตามใจอาม่าหยกเธอซื้อพวงมาลัยธูปเทียนจากเด็กคนขายจุดเทียนจุดธูปแล้วน้ำหนึ่งก็ยกมือไหว้และขอพรให้เธอได้ย้อนเวลากลับไปเมื่อสามวันก่อนหน้านี้ อาม่าหยกยิ้มพอใจแล้วชวนเธอกลับบ้านทันทีสายมากแล้วเมื่อน้ำหนึ่งเริ่มรู้สึกตัวตื่นเธออิดออดไม่ยอมตื่นเพราะมั่นใจว่าเป็นวันเสาร์หญิงสาวบิดขี้เกียจ แม้หูจะได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งกระซิบปลุกเธออย่างล้อเลียนน้ำหนึ่งงัวเงียลุกขึ้นอย่างไม่เต็มใจเดินเข้าห้องน้ำเมื่อเห็นตัวเองในกระจกน้ำหนึ่งขยี้ตาตัวเองเมื่อผมที่ซอยสั้นเก๋ทันสมัยกลายเป็นผมยาว แถมมีผมม้าเสียอีกเธอลองดึงผมตัวเองแรงๆเข้าใจว่ามีคนเอาวิกผมมาแกล้งเธอแต่เจ็บหนังศีรษะจนมั่นใจว่าเป็นผมตัวเองน้ำหนึ่งรีบออกจากห้องน้ำเรียกหาอาม่าหยกอย่างตกใจ อาม่าที่หน้าบ้านอาม่าปล่อยให้เธอโวยวายไปก่อนจะถามว่าจำได้หรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นน้ำหนึ่งเล่าเรื่องขอพรเจ้าแม่หมึกซีซ่าให้ย้อนเวลาสามวันอาม่าหัวเราะก่อนจะหยิบหนังสือพิมพ์รายวันมาให้เธอดู น้ำหนึ่งตกใจมากเพราะเวลาในหนังสือพิมพ์คือสามปีล่วงหน้าในอนาคตเจ้าแม่หมึกซีซ่าคงลงโทษเธอที่ลบหลู่ไม่เชื่อในความศักดิ์สิทธิ์จึงลงโทษเธอด้วยการส่งเธอข้ามเวลามาในอนาคตถึงสามปี น้ำหนึ่งถามอาม่าหยกอย่างงงๆว่าชีวิตเธอเปลี่ยนไปอย่างไรบ้างเพื่อจะได้รับสถานการณ์ได้ถูกอาม่าหยกบอกว่าเธอยังทำงานที่เดิมตำแหน่งเดิมและแต่งงานแล้วกับทรงกลดครูสอนภาษาไทยที่โรงเรียนปราชญาวิทย์ พอพูดถึงทรงกลดก็เดินลงบันไดมาน้ำหนึ่งมองเขาอย่างคนแปลกหน้าสามีของเธอไม่ใช่ผู้ชายตรงสเปคอย่างที่ฝันแต่เป็นชายหนุ่มลูกครึ่งตาน้ำข้าวรูปร่างใหญ่โตน้ำหนึ่งไม่เข้าใจว่า อะไรทำให้เธอตัดสินใจแต่งงานกับเขา วันนั้นน้ำหนึ่งตัดสินใจลางานเพื่อตั้งสติกับเรื่องการข้ามเวลาของเธอ ทรงกลดเป็นห่วงเมื่อภรรยาบอกว่าไม่ค่อยสบายทำท่าจะพาเธอไปหาหมอแต่เธอรีบปฏิเสธ ก่อนจะบอกว่าเธออยู่กับอาม่าได้ไม่ต้องห่วง เมื่อทรงกลดไปทำงานแล้วน้ำหนึ่งรีบบอกอาม่าว่าคืนนี้เธอจะขอมานอนกับอาม่าด้วย อาม่าหยกพยักหน้ายิ้มยิ้มน้ำหนึ่งถามอาม่าอีกว่าการแต่งงาน ระหว่างเธอกับทรงกลดเป็นไปอย่างเต็มใจ หรือมีใครบังคับอาม่าบอกยิ้มยิ้มว่าไม่มีใครบังคับน้ำหนึ่งได้ แต่น้ำหนึ่งเป็นคนฉลาดเลือกแต่สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองตลอดมา อีกอย่างหนึ่งตั้งแต่แต่งงานกันทรงกลดรัก และดูแลน้ำหนึ่งดีมากหญิงสาวส่ายหน้าแบบไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นักอย่าลืมเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์และ ซับสไครบ์ ให้ช่อง M Channel ด้วยนะคะ